สวัสดีค่ะ Welcome to Thai Cooking with Eddy นะคะ วันนี้ไม่ได้ทำกับกับข้าวนะคะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆค่ะ ยุ่งในการ ขนย้ายนะคะ ก็คือเก็บสิ่งของ เพราะว่าช่วงนี้เอ็ดดี้ก็คือจะย้ายบ้านแล้วนะคะ บ้านที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะ อยู่กันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสาม แปดสิบสี่ ไม่แน่ใจนะคะ ถือว่าอยู่กันมามากกว่า สี่สิบ ปีนะ มากกว่าค่ะ เอ็ดดี้เพิ่งจะย้ายมาอยู่จริงๆก็คือปีสองศูนย์สองสามเนาะ ไม่กี่ปี ถึงเวลาก็ต้องย้ายจากละค่ะ สวนของอ่าพ่อปู่แม่ย่าเพิ่งสร้างไว้นะคะ ก็คือสวยงามมากเลยค่ะ คือเอ็ดดี้นี่ร้องไห้ตามเลย ถึงแม้จะอาศัยอยู่ไม่กี่ปีนะคะ แต่ว่าเอ็ดดี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ แล้วเนาะ ก็ถือว่ามีความผูกพันอยู่ค่ะ สวนร่มรื่นนะคะ ให้เป็นที่พักอาศัย <laughs> ของนก คิดถึงเจ้านกเยอะๆมากๆเลยค่ะ ข้าวของข้างในค่ะ กำลังเก็บของ เอ็ดดี้ก็จะมีปลูกผักนิดนึงนะคะ มืออยู่ไม่เป็นสุขค่ะ ตอนจะย้ายนี่เสียดายมากเลยก็คือทำไงล่ะ หอบหิ้วไปด้วย ต้นใหญ่ๆนั้นก็คือต้นแอชนะคะ หรือว่าสะเดาฝรั่งนะคะ พ่อปู่เพื่อนฝาก เพื่อนปลูกไว้นะคะ ส่วนมากต้นไม้ใหญ่ๆเป็นพุ่มต่างๆนี่ก็คือฝีมือของพ่อปู่ทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกไว้ ก่อนลาจากก็เลยอยากจะถ่ายภาพบรรยากาศที่เราเคยซุกหัวนอนนะคะ ก็อยากจะถ่ายไว้นะคะ เป็นความทรงจำค่ะ ซึ่งเราจะไม่มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนสวนนี้อีกแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าของใหม่เขาก็จะทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงก็ขึ้นอยู่กับเขาเนาะ แต่ที่แน่ๆก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ อาจจะเหลือเค้าโครงบ้านไว้นะคะ แต่ก็จะมีการต่อเติมค่ะ กำลังขออนุญาตอยู่ค่ะว่า แผนแพลนนะคะ ส่งอนุญาตอยู่ ส่วนตรงนี้นะคะ รูเล็กๆ <laughs> หลังบ้านก็จะมาวิ่งเล่น พาอัลฟี่มาเล่นมาออกมาข้างนอกนะคะ ประจำวันทุกเช้าก่อนที่เขาจะแก่นะคะ ก็นี่ค่ะ เข้ามา เล่นในสวนหลังบ้านกับเจ้าอัลฟี่ค่ะ มาช่วงหลังๆนะคะ โดยเฉพาะปีที่แล้วและปีนี้นะคะ ก็ให้อาหารนกแบบหนักมากเลย นกมาที่สวนนี้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ต้นสนนะคะ อืม แล้วก็ ข้างล่างก็จะมี อ่า ดอกไม้นะคะ เล็กๆน้อยๆ ทางช่องเล็กๆนี้นะคะ ก็มีลอดเข้าไป ก็ จะติดตามเจ้าอัลฟี่นะคะ เขามาเล่นในสวน งานการไม่ไม่มีทำเล่นกับหมา ไม่รู้ว่าหมาติดคนหรือคนติดหมากันแน่นะคะ ก็นี่แหละค่ะ เล่นกับเจ้าตัวเล็ก เล่นกับเจ้าอาลฟี่ก็เข้ามาทางสวนนี่แหละ เลาะทุกหย่อมหญ้าก็ว่าได้ หน้า spring summer หรือบ้านเราเรียกฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนนะคะ ก็สวนนี้ก็คือจะสวยงามมากเลยนะคะ ก็คือดอกไม้จะออกดอก แล้วก็จะมีเจ้าผลแบล็คเบอร์รี่ด้วยช่วงนี้กำลังผลิใบค่ะ ยังไม่มีดอก ส่วนไม้ประดับนะคะ โอ้โห พ่อปู่เพิ่นฉลาดมากเลยนะคะ ปลูกไว้ทุกอย่างเลย ทำทางเดินไว้เดินชมสวนด้วยนะคะ Eddy ก็ไม่ได้พลาดเลย ชมทุกหย่อมหญ้าของสวนเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะชอบมากเลยนะคะ เล่นตามหาซ่อนแอบกันไปตามสวนตามอะไรวิ่งเล่นกันไปนี่ พาไปดูรอบๆสวนนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะมี hedgehog หรือว่าเจ้าเม่นนะคะ ออกมาหาอาหาร เราก็ไม่พลาดนะคะ ใส่ให้อาหารเม่นด้วยนะคะ และก็จะมีเจ้า fox ค่ะ หรือว่าหมาจิ้งจอกนี่แหละค่ะ ก็ ก็ให้อาหารด้วยเหมือนกันค่ะ สุดยอดไปเลย ต้นแดงๆนั้นก็จะเรียกว่าอ่า Japanese maple นะคะภาษาไทยคืออะไรไม่รู้แหละ
Japanese maple.
ชอบมากค่ะ คือเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ หรือในช่วง autumn หรือว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาก็จะร่วงหล่นลงมาสวยงามเลยค่ะ
Peony or botan and wild cornflower start to bloom. This one I cannot remember the name, but very beautiful and purple. Japanese maple and lilac, I think. Not sure about that. This tree have berry for blackbird eat when uh, winter, but the leaf is very, it a lot of thorn and very sharp. The tree when uh, in the autumn will change color to yellow, red, yellow, and then leave the leaves.
This one I'm not sure what is name in the flower. White color. And this big tree is ash. The mountain ash, I think. I'm not sure. Under big tree we have cameras, cameras, camera. The flower, pink color, is similar with roses. My favorite, that one, camera. This tree very nice, change color. And this tree have a beautiful flower, small flower, and have smell very nice. Beautiful. Time to say goodbye. Thank you for give me a chance to come here and stay here long time. Thank you for teaching me everything. Thank you, the beautiful garden.